เดี๋ยววันนี้เราจะมาชมนะครับรีวิวสกิลของคลาส Mage นะครับผมทั้ง 2 สายเลยนะว่ามีสกิลแบบไหนบ้างแล้วก็ passive อะไรแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ Mage ไฟก่อนเนาะ อันนี้คือเขาจะเรียกเป็นคลาส Pyromancer นะครับ ถ้าเรียกตามชื่อแบบตรงๆเลยนะ โดยในคลาสนี้ก็จะมีความสามารถเรื่องของการ burning damage นะครับ การติดสถานะเผาไหม้ แล้วก็ โดน damage เพิ่มเติมที่เป็นธาตุไฟนะครับ เดี๋ยวเรามาดู passive ก่อนเนาะแล้วค่อยมาดูสกิลกดใช้งานว่าเป็นแบบไหนบ้างอะไรแบบนี้นะครับ ก็ในส่วนของ passive นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มจาก Flame Power ก่อนนะครับ ทุกครั้งที่เราโจมตีนะครับ ทุกสกิลเนี่ยจะบวก Element Damage Fire Element นะครับ 1.2 คูณ Effective นะครับ แล้วก็สกิลอื่นๆนะครับ ก็จะบวกนะครับ Damage ไฟให้ 200 หน่วยคูณ 1 นะ ก็คือทุกครั้งอย่างสมมติว่าเราโจมตีด้วยสกิลต่อเนื่องอย่างเงี้ย มันจะมี Damage Element เพิ่มขึ้นมาเห็นไหมครับ สังเกตง่ายๆ ต่อมาครับสกิล Searing สกิลต่อมา Searing Blow นะครับ สกิลนี้ก็จะเป็นสกิลที่ทำให้มีโอกาส 10%เนี่ย ติดสถานะเผาไหม้นะครับ 4 วินาทีต่อเนื่องเนาะทำ damage 15%นะครับ ทุกๆวินาทีนะ สูงสุดเนี่ยที่3 layer นะครับ ก็สกิลนี้เวลาเราโจมตีนะครับ ถ้าเราเก็บ damage สะสมไปเรื่อยๆ หรือว่าทำ damage ต่อเนื่องไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะมีโอกาสทำให้ศัตรูติดสถานะเผาไหม้ ซึ่งศัตรูเนี่ยจะเป็นรูปคล้ายๆถูกไฟไหม้เห็นไหมครับ อย่างตัวเมื่อกี้เดี๋ยวทำให้ดูนะ นี่เนาะ มันจะเป็นรูปไฟขึ้นนะครับ เดี๋ยวขอเคลียร์ wave นี้ก่อนนะ เนี่ยนะครับ เป็นรูปเผาไหม้ขึ้นนะครับ สกิลนี้ก็ถือว่าเป็นสกิลที่ค่อนข้างดี แล้วก็เป็นสกิลหลักที่เอาไว้ใช้ทำ damage ต่อเนื่องนะครับ เห็นไหมครับ สังเกตว่ามันจะมีรูปไฟเพิ่มขึ้นมา อันนี้คือศัตรูติดสถานะ burning แล้วนะครับ แต่ระยะเวลามันก็ค่อนข้างสั้น แล้วก็ค่อนข้างที่จะทำให้เราต้องโจมตีต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ ต่อมาครับสกิล High Flame นะครับ สกิลนี้เขาบอกว่าทุกครั้งที่เราใช้สกิลเนี่ยจะมีโอกาสทำให้ทุกๆ3 layer เนี่ย ติดสถานะระเบิดนะครับ ก็คือสถานะไฟเนี่ยมันจะระเบิดทำ damage 80% นะครับ ก็ถ้าพูดง่ายๆเลยก็คือเวลาเราโจมตีไปเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำ damage ต่อไป เรื่อยๆเนี่ย มันจะมีโอกาสทำให้ damage นั้นเนี่ยติด stack ระเบิดนะที่มันจะเป็นรูปไฟขึ้นมาแบบนี้นะครับ เอาง่ายๆคือติด Excellent 80% อันนี้คือจะเป็นสกิลหลักๆ ที่เป็นสกิล passive นะครับ สายนี้ก็จะเน้นในเรื่องของ DPS เป็นหลักนะครับ ไม่มีสกิลป้องกันตัว ไม่มีสกิลที่ทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะที่ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้อะไรแบบนี้นะครับ แต่ก็จะแลกมาด้วยกับ DPS ที่สูงนะครับ ก็คือ Mage ไฟนั่นเองหรือว่า Pyromancer นะครับ แต่ทีนี้เรามาดู combo นะครับผม combo ที่ผมใช้นะครับ ส่วนมากก็จะใช้เป็นสกิลวงเวทเปิดก่อนเนาะ สาเหตุที่ใช้สกิลนี้นะครับ เดี๋ยวจะซูมออกมาไกลๆ จะได้ดูเห็นภาพชัดๆ เพราะสกิลนี้เวลาเราใช้เนี่ย มันจะทำให้ศัตรูเนี่ยติด burning ต่อเนื่อง และเวลาเราทับสกิลนี้ มันจะทำให้ศัตรูเนี่ยโดน damage ต่อเนื่อง แล้วก็มีโอกาสติด Excellent หรือว่า เขาเรียกว่า Explosive นั่นคือระเบิดติดระเบิดนั่นเอง นะเดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่งนะครับ กางวงเวทนะครับ เปิดระเบิดต่อเนื่องสกิลพายุนะครับ อุกกาบาตตก นี่ แค่นี้ก็เคลียร์ wave ได้แล้ว wave หนึ่งคือแบบไวมากนะ เพราะว่า damage มันต่อเนื่องมากนะครับ ถือว่าเป็นคลาสที่ค่อนข้างโดดเด่นเรื่องพลังโจมตีเลยนะสำหรับคนที่จะเล่น Mage เดี๋ยวให้ดูอีกทีนึงนะ กางวงเวทนะครับ ฝนดาวตก Hurricane Strike นะครับ Meteor แล้วก็เสาเพลิง เห็นไหมครับ สกิลค่อนข้างแรงนะครับ ระเบิดต่อเนื่อง อีกทีหนึ่งนะ กางวงเวทนะครับ Meteor Strike Hurricane นะครับ อุกกาบาต เคลียร์ wave ไวมากนะ ถ้าสังเกตดีๆนะ แล้วก็โดยส่วนมากแล้วเนี่ยจะติด Excellent Damage ค่อนข้างบ่อย ก็คือติด Critical แหละ คือโดยปกติเนี่ยเราจะใช้ combo ไหนก่อนไหนหลังก็ได้นะครับ แต่หลักๆเลยก็คืออย่าลืมกางวงเวทที่เป็นวงเวทไฟ เพราะว่าสกิลนี้เนี่ยมันจะทำให้ เวลาเราวางสกิลนี้ไปแล้วใช่ไหม มันก็จะแบบ ไปทับกับสกิลอื่น มันจะทำให้ติดนี้เดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งของ Mage น้ำแข็งบ้างนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูที่ Passive Skill กันก่อนเลยดีกว่านะ Passive Skill ก็คือมีสกิลนี้ก็จะเป็นสกิลเกี่ยวกับน้ำแข็งนะครับ Element Water เนี่ยจะแรงขึ้นนะครับ 1.2% ไม่ใช่ 1.2% นี่ 1.2 คูณ Effect นะครับ แล้วก็ บวก ATK 200 นะครับ แล้วก็เพิ่ม damage 1.5% นะครับ ก็คือ ทุกครั้งที่เราปล่อยสกิลนี้ไปเนี่ยจะมี damage Element ที่เป็นน้ำแข็งเพิ่มเข้ามา ความแรงเนี่ยขึ้นอยู่กับ level skill แล้วก็รวมถึงTalent Skill ที่เราอัพไปด้วยนะครับ ต่อมาครับ Frost Sense นะครับ สกิลนี้คือจะลดความเร็วในการเคลื่อนที่ศัตรูลงนะครับ โอกาสเนี่ยอยู่ที่ 10%ศัตรูเคลื่อนที่ช้าลง 30 ลดเกราะ 10%เป็นระยะเวลา 4 วินาที แล้วก็ layer สูงสุดอยู่ที่ 3 layer ก็น่าจะหมายถึง stack นะ ลดเกราะก็สูงสุดที่ 30% นะครับ ถ้าใช้ skill อย่างต่อเนื่องนะ ต่อมาครับ Ultimate Coldness นะครับ หรือว่าความเยือกเย็นสุด เยือกเย็นเลยอะไรเงี้ยนะครับ ศัตรูที่ติดเยือกแข็งเนี่ยจะมีโอกาสนะครับ 1 วินะ ติดเยือกแข็งแล้วก็ทำให้ลดเกราะ 15% เอาง่ายๆเลยก็คือคลาสนี้เป็นคลาสที่ สามารถลดเกราะศัตรูได้ทำให้ศัตรูเคลื่อนที่ช้าลงติดเยือกแข็ง แล้วก็ คลาสนี้มันจะทำให้คลาสอื่นเนี่ยตีเข้ามอนเนี่ยแรงขึ้นด้วย เพราะว่าโดนลดเกราะลงใช่ไหมคลาสอื่นก็จะมาปิด damage ได้ง่ายขึ้น มันจะแตกต่างจากคลาสไฟเมื่อกี้นะครับ ตรงที่ว่าคลาสนี้จะเป็นคลาสที่ ทำ damage เองแบบ pure ๆ damage จะสูงกว่าธาตุน้ำแข็ง แต่ถ้ามองกลับกันแล้วเนี่ย ความแตกต่างความ สามารถเนี่ยมันจะต่างกัน อ่ะเดี๋ยวลองใช้ combo แบบ full combo ให้ดู ที่เป็นคลาสน้ำแข็งนะครับ ผมแนะนำให้ใช้ skill ที่โจมตีอย่างต่อเนื่องก่อน ยกตัวอย่างเช่นอย่าง skill นี้ skill 3แล้วก็ค่อยตามด้วย skill มังกร เพราะว่าเวลาเรา combo ครั้งที่3เนี่ย หรือว่าติด layer เก็บ stack อะไรอย่างเงี้ย skill สุดท้ายมักจะแรงสุดแล้วก็ทำให้ติดเยือกแข็งง่ายสุด ถ้าเรามาใช้เป็น skill ที่2เนี่ย ที่ 1 หรือที่2หรือ skill เปิดเนี่ยจะไม่ค่อย work นะครับ ก็ feel ประมาณนี้นะ เนี่ยแบบเนี้ยคือ damage มันจะทับกันดีกว่านะ แต่ถ้าเรานึกภาพครับถ้าเกิดว่าเราใช้ skill มังกรก่อน นะผมจะลอง combo ให้ดูนะ แบบใช้ skill มังกรเปิดก่อน skill ที่แบบว่าไม่ค่อย work นะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ damage มันจะทำได้ช้ากว่านะครับ มันจะดู feel มันจะดูแบบ มอนมันจะขัดจังหวะเราได้ง่ายกว่า feel ประมาณนี้ แนะนำให้ใช้เป็น skill ที่ 3 ขึ้นไปนะ ไม่ควรใช้เป็น skill ที่ 1 ที่ 2อ่ะมาดู combo เต็มนะครับ แล้วก็ skill เนี้ยมันจะทำให้ศัตรูที่โดนเนี่ยเยือกแข็งได้แค่ตัวเดียวนะ skill ที่ 4อ่ะ ถ้าเกิดว่าใครมี skill ที่ดีกว่านี้หรือว่าใครที่เล่นคลาสนี้โดยตรงนะครับ เอา skill อื่นมาใช้แทนก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเหมาะกับ PVP หรือว่า1ต่อ1มากกว่านะ skill นี้ อ่ะมาดู combo เต็ม เนี่ย combo เต็มนะครับ เห็นไหมอันนี้คือ damage อันนี้มันจะ work กว่า Element Damage โอเค